บิ๊กตู่ลั่น ใครเผาป่าหวังป่วนรัฐบาล รู้ตัวเองอยู่แล้ว ย้ำไม่นิ่งนอนใจ ฝุ่นควันแก้อยู่ นายกย้ำทุกฝ่ายเต็มที่ แก้ปัญหาฝุ่นควัน ชี้ขอร้องแล้วแต่ยังพบจุดไฟป่าเป็นจำนวนมาก ทุกคนต้องร่วมมือกัน อย่าให้ใครนำไปบิดเบือนนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอีก วอนประชาชนร่วมมือแก้ปัญหา ชี้ใครเผาป่าหวังป่วนรัฐบาล รู้ตัวเองอยู่แล้ว ขออย่าโยงทุกเรื่องเอี่ยวการเมือง ประเทศเดินไม่ได้เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 1 เมษายน ที่ห้องวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ถนนแจ้งวัฒนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี กล่าวตอนหนึ่งถึงปัญหาวิกฤตฝุ่นละอองและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือ ในระหว่างมอบโอกาสในการเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2561 ว่าตนได้ติดตามปัญหาฝุ่นละอองในภาคเหนือมาโดยตลอด เรียกได้ว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเดือนๆแล้ว รวมถึงสถานการณ์ในกรุงเทพ โดยวันนี้ติดตามพบว่ายังมีการจุดไฟในพื้นที่ป่าจำนวนมาก แม้จะร้องขอความร่วมมือแล้วก็ยังเกิดขึ้นอีก นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องคิดว่าจะทำอย่างไร ในส่วนของรัฐบาล ราชการ ระดับนโยบาย ระดับพื้นที่ วันนี้รัฐบาลได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าราชการในระดับจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ทำอย่างเต็มที่ แต่ปัญหาก็คือจะทำให้เขาร่วมมือกับเราได้อย่างไรนายกกล่าวว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องการศึกษา การทำความเข้าใจในระเบียบวิธีการปฏิบัติต่างๆของราชการของรัฐบาล ท้องถิ่นและประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการหารือร่วมกันแก้ปัญหาเหล่านี้ วันนี้ถ้าเรารวมจุดที่มีไฟไหม้ป่าทั้งในประเทศและนอกประเทศ มีจำนวนกว่า 1,000 จุดวันนี้รัฐบาลได้ปรึกษาหารือกับประเทศเพื่อนบ้านไปแล้ว แต่ต้องเริ่มจากภายในประเทศของเราไปพร้อมกันด้วย อย่าให้ใครมาบิดเบือนในเรื่องต่างๆเหล่านี้ นำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นๆอีก จากนั้นเวลา 10:45 น.พลเอกประยุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 2 เมษายนนี้ เพื่อร่วมประชุมติดตามสถานการณ์และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน ในพื้นที่ภาคเหนือว่าต้องดูสถานการณ์ โดยตนได้กำชับเจ้าหน้าที่ไปเป็นเดือนแล้ว ทั้งนี้ปัญหาฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือมาจาก2สาเหตุคือ ไฟป่าและจากในเมือง แม้เรามีความเข้มงวด แต่ปัญหาก็ลดลงได้น้อย โดยจากการตรวจสอบของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือจิสด้า โดยรวมแล้วในหลายจังหวัดภาคเหนือและต่างประเทศ มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบกว่า 3,000 จุด ซึ่งเราต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ ขณะที่ในเขตเมืองก็ต้องเข้มงวด ประชาชนไม่ค่อยมีความสุขนัก เพราะต้องบังคับใช้กฎหมาย และประชาชนต้องร่วมมือในการแก้ปัญหา อย่างไรก็ดี ไฟไหม้ป่าส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากไฟป่าอย่างเดียว แต่เกิดเพราะถูกจุดขึ้น ดังนั้นวันนี้เราจะต้องร่วมมือในพื้นที่ผ่านกระทรวงมหาดไทย ในส่วนต่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็จะหารือในเวทีอาเซียน เพื่อทำให้การแก้ปัญหาไฟป่ามีความยั่งยืน เพราะที่ผ่านมาเกิดขึ้นทุกปี เรามีการดำเนินการแก้ไขมาเป็นระยะแต่ที่สำคัญคือเราไม่สามารถควบคุมพื้นที่ป่าได้มากนัก เพราะเป็นพื้นที่ภูเขาสูง ดังนั้นตนขอให้เห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วย และทราบว่าเมื่อวันที่ 31 มีนาคม มีอาสาสมัครดับไฟป่าเสียชีวิต สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นผลดีกับประเทศชาติบ้านเมือง อยู่ที่ความเข้าใจและความรู้ว่าจะรักษาธรรมชาติอย่างไร ตนเห็นใจผู้มีรายได้น้อย แต่ไม่ว่าจะมีรายได้น้อยหรือมากเป็นคนรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาประเทศของเราให้ได้ เมื่อถามว่าในการลงพื้นที่ในวันที่ 2 เมษายนนี้ จะได้ข้อสรุปมาตรการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ขณะนี้ได้ดำเนินการเบื้องต้นไปแล้ว แต่จะทำให้เข้มงวดมากขึ้น โดยจะมีการแก้ไขปัญหาจุดไฟในพื้นที่ป่า ที่มีการจับกุมดำเนินคดีไปหลายคดี แต่ก็ยังเกิดขึ้นอีก นั่นหมายความว่ากฎหมายไม่สามารถบังคับใช้ได้หมดจึงอยู่ที่การสร้างหัวใจของคนในพื้นที่ ซึ่งก็คือประชาชนคนไทย ส่วนต่างประเทศก็เป็นเรื่องของต่างประเทศที่จะต้องหารือร่วมกัน วันนี้ไม่ต้องมีขั้น 1 ขั้น 2 หรือ 3 เพราะจะต้องทำเรื่องเหล่านี้ให้ดีที่สุด พร้อมกับแสวงหาความร่วมมือจากต่างประเทศ มันคงไม่มีขั้นไหนได้อีกแล้ว เพราะสามารถใช้กฎหมายและขอความร่วมมือได้อย่างเดียวเมื่อถามว่าพลตรีบัญชาดุริยพันธ์ รองแม่ทัพภาค 3 ระบุมีกระบวนการลอบเผาป่าเพื่อดิสเครดิตรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่จะต้องสืบสวนกันต่อไป ถ้าสอบแล้วพบว่าใครเป็นคนปลุกปั่นก็จะไปหากันตรงนู้น อย่ามาเกี่ยวพันกันมากนัก คนที่ทำรู้ตัวเองอยู่แล้ว ตนยืนยันไม่ต้องการให้ทุกคนใช้เรื่องนี้ในทางการเมืองอีกทุกอย่างเป็นการเมืองไปหมด ประเทศชาติเดินไม่ได้ ตนคิดว่าสื่อรู้ทุกเรื่อง และต้องเข้าใจด้วยวิจารณญาณของสื่อ เพียงแต่จะช่วยประเทศชาติกันอย่างไร ก็ขอฝากตรงนี้ด้วยแล้วกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ